สำหรับในช่วงของ New Star วันนี้ครับ เราได้มีโอกาสต้อนรับนางงามเลย เขาบอกวันนี้นางงามบุคลิกภาพดี สุขภาพดี และที่สำคัญเขาเคยอ้วนมาก่อนด้วย อ้วนเรียกได้ว่าแบบอื้อหือหลายโลมากเรียกว่าเขาไม่ทำใจตัวเองเลย เลย challenge ครับที่จะมาเข้ามาร่วมกับโครงการนี้เลยนะเขาได้รับตำแหน่งด้วย ขอต้อนรับนะครับ Miss Popular Vote SpaShar นะครับน้องแอมม่าสุรตีกามลนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่สวย
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
เลย
่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะสอยมาจากเวทีเมื่อวานนี้เลย
สวัสดีค่ะ ใช
สด่สดร้อนร้อนๆคนสิ่งสองวันละ
สดๆเลย สองวันละอ๋อ
เออ
รางวัลนี้ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรถึงได้มาประกวดที่นี่ก่อนดีกว่า
ค่ะ ก็เป็น SpaShar โครงการ Make New Me จัดมาเป็นครั้งที่ ห้า แล้วค่ะ
อ๋อ
เพื่อที่จะหาคนที่สุขภาพดีและดูดีได้ในทุกวันคอนเซปต์ก็คือพลิกตัวเองเป็นคนใหม่ในแบบของตัวเอง
ค่ะ อ๋อ
เหมือนแบบเปลี่ยนไซส์พลิกชีวิตอย่างเงี้ยค่ะใช่
เปลี่ยนสายไปชีวิตเลย เรามีภาพแบบตอน before ไหมอยากเห็นตอนที่แบบว่า before แล้วเป็นยังไงอ่ะเราส่งภาพไปเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูเลยนี่ก็โอ้โหกับแขนขาก็โอ้โห
น่ากลัวมาก <laughs> ตอนนี้
อันนี้น้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่
เก้าสิบห้า ค่ะ
เก้าสิบห้าแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่เอ่อห้าสิบสี่ ค่ะ
โอ้เยอะนะ
เฮ้ย
ใช
เยอะนะ
่
ทำไม
แต่อันนี้ก็คือก่อนนานพอสมควรก่อนที่จะเจอ
ก่อนหน้านั้น สอบถามนิดนึง ตอนนั้นตอนนี้เหมือนอันนี้อันนี้คือแต่งงานแล้วยังหรือยังไม่แต่ง
ยังค่ะ
ยังไม่แต่งด้วย อันนี้คือเอาตรงๆเลยนะอันนี้คือแม่
แต่มีแต่มีน้องแล้วนะ
มีน้องด้วย
มีเบบีแล้วใช
อ๋อมีน้องแล้วแต่อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละมี baby แล้ว
่ค่ะ
อันนี้คือมนุษย์แม่
มนุษย์แม่เลย
มนุษย์แม่มนุษย์แม่อยู่บ้านเลยเออ
ใช่
แล้วนี่คือน้องยังอยู่ในท้องหรือว่าอันนี้ท้องจริง
ค่ะ อันนี้ออกมา <laughs> ออกมาแล้วท้องที่สอง
ออกมาแล้วนี่ออกมาแล้ว
<laughs> ไม่ใช่อันนี้
ออกมาแล้วแต่ว่า
อันนั้นท้องเพียวๆเลย
ออกมาแล้วแต่ยังทิ้งไว้
ทิ้งไว้
โอ
ทิ้งไว้อยู่
อยู่
้
ใช่
อะไรคือจุดสำคัญที่บอกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไงดีกว่า
ก็คือเมื่อก่อนอ่ะต้องบอกเมื่อก่อนเคยแซ่บ
อืม เคยแซ่
เมื่อก่อนเคยสวยเพราะอยู่ใน
โอ
บเออ
วงการ
้
เพราะว่า
อ่า
เออ
เราอยู่ในวงการเราเป็นเราเป็นนางแบบค่ะ
อ่าค่ะ อ่า
แล้วเคยเป็นนางงามด้วยเคยเป็นนักแสดงด้วย
เป็นนางแบบเลยเคยเป็นนางงามด้วยนักแสดง
อ่า
เออ
ด้วยนักแสดงค่ายมหามงคลฟิล์มเมื่อก่อน
อ่
เออ
อ่าแล้วทีนี้ก็คือเหมือนเหมือนปล่อยตัวเอง
า ค่ะ
เราเริ่มมีความรู้สึกเราเราทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงเลย แล้วเราก็แบบ
อืม
ไปเป็นมนุษย์แม่มา
ออกปาร์ตี้หนักไปเป็นมนุษย์แม่ที่ปาร์ตี้
ที่ปาร์ตี้ด้วยอ๋อ
<laughs> มนุษย์แม่ที่ปาร์ตี้
ม มนุษย์แม่พร้อมพร้อมน้ำ
no สน no care
ใช
พอมีลูกแล้วเออ่เข้าใจได้
แก๊กฮวย
แบบสนุกกับชีวิตมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบไม่เป็นไรหรอกช่างเหอะเราก็มีลูกแล้วก็ก็ปล่อยตัวเองและแล้วแบบว่าก็ไม่สนว่าจะแบบฉันฉันชอบหุ่นไหนฉันก็ happy อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าแบบเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่เห็นคุณค่าในตัวเองละ
อ่า ยังไง เออ อ๋อ
เริ่มเอ๊ะแบบเมื่อก่อนเราเคยสวยนี่หว่า
อันนี้อันนี้คือแบบใส่ drink แล้วก็ไป
ใช
drink อ่ย่างเดียวไหมหรือว่าเป็นพวกชาบงชาบูหรือกระหมูกระทะด้วย
ใช่ ก็ด้วยเพราะว่ามันมันมันแบบว่ามันมันเหมือนแถมมันเหมือนของแถม
ก็ด้วย everything เลย enjoy eating เหมือนคน
เออ
ของแถม
นี้เลยคนนี้กินบ่อยกินอะไรบ้างหนูที่กินอะไรเข้าไปจะออกไหมจะออกไหมจะออกไหม
เออ
หายออกมาค่ะ
มันกินกินในสิ่งที่เฟรมไม่กินน่ะ
อ๋อพริก
ไม่กินหรือกินไม่ได้
ไม่ใช่พริกเผ็ดนะพริกหมูอ๋อกินนี่ก็คือกินจนทุกวันเลยจนแบบร่างกายมันเผ็ดเกิดขึ้น
ใช่มันมันเริ่มแบบมันมาทีละน้อยอะตอนแรกมันมาแบบมันมาแบบเอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาสองสองไซส์เราก็ใช่
อ่า เฮ้ยเดี๋ยวลุกลงได้นะ ทำมาประกันพรุ่ง
ก็คือยังยังมีคนรออยู่ยังไปไม่ถึง
อ่า ยังไม่ถึงเออ
เออ
เรากะจะไปอยู่แก๊งนี้แล้วตอน
เออ เออเออ
ไม่เพราะจริงๆอะจีบอะนะ
แรก
เออ
เพราะว่า พี่อะทำเวทีนี้ด้วย
ชาวแก๊ง
ใช่
เออ
โอ้ย
อะไร
เขาจะทำเวทีก็เลยแบบเฮ้ยเอาเวทีนี้ก็ได้ยังมีเวที
อ๋อ อ๋อ
เออ
รอรอเราอยู่
เออ
เธอ
เออ
น้ำหนักเพิ่มให้พี่อีกนิดนึงเดี๋ยวไป
เออ เดี๋ยวไปเลยเออ
เขาเริ่มจีบเราก็เลยแบบเอ๊ะยังได้มงอยู่นะเพราะมันยังมีเวทีที่สำหรับทางเลือกสำหรับเราอยู่เออพอเรามาคิด
เริ่มจีบเลย เออ สั่งเลย
เฮ้ยเริ่มไม่เหมือนตัวเองแล้ว
ฉันจะไม่ยอม
เราเริ่มแบบเราเริ่มรู้สึกฉันไม่เป็นตัวเองแล้วว่ะ
ฉันไม่เป็นไรเองแล้ว
เขาเขายังไม่อยากเป็นจัมโบ้ควีนไทย
เออ
อาจจะไม่เป็นควีนแต่
แลนด์
เขาเขาเขาทาบแล้วเขาทาบแล้ว
ว่าก่อนไอ้ช่วง ช่วง challenge ที่ประกวดเนี่ยคือประกวดกี่คนแล้วถึงจะไม่ได้ตำแหน่งเนี่ยประมาณกี่คน
คือประกวดมีอยู่ร้อยร้อยยี่สิบกว่าคนถ้าจำไม่ผิดจากทั่วประเทศ
คือบางคนเขาอยากจะเข้า firming อะเนาะเข้าแคมเปญนี้อ๋อ
ใช่จากทั่วประเทศ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของสุขภาพแหละมาเริ่มซีเรียสแล้วว่าแบบเฮ้ยเราเริ่มหายใจไม่ออกอะ
อ่า อืม อ่า
เริ่มแบบเฮ้ยเมื่อก่อนเราเคยเป็นคนเป็นเป็นนักกีฬา
ค่ะ
แล้วทำไมวันนี้เราแบบแค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยค่ะเออเราแค่แค่แค่กินขนมปังแผ่นเดียวก็คือ
อ่า เริ่มไม่ไหวแล้วเออ
เพะแล้วอะไรเงี้ย
เพแล้วโอ้ หายเขาเรียกเขาเรียกหายใจเขาไอ้นี่แล้วหายใจก็เหนื่อยแล้ว
เออ ใช่มันเริ่ม
เออ
หายใจก็เหนื่อย
มันเริ่มเหนื่อย
มันเริ่ม
เออ
มันเริ่มแบบ
เหนื่อยมันเริ่มแบบสุขภาพไม่ได้แล้วต้องกลับมาตัวดูแลตัวเองคนรอบข้างพูดว่าไงบ้าง
มันเริ่มมีความรู้สึกแบบ ใช่ คนรอบข้างก็
เฮ้ยทำไมแกถึงแบบ
เออทำไมบวมขึ้นไปกินอะไรมา
<laughs> เออเออ
คือจะคายงูเหลือมออกมาหรือยังอะไรเงี้ยเออเราก็
เออเออ ก็เริ่ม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 คิด
เราก็เริ่มคิดเพราะเราเราก็เริ่มมาดูรูปเก่าเราใน Facebook ว่าเฮ้ย
เออ เออ ไปไกลแล้วนะ
ฉันเคยเอวยี่สิบสองแล้วตอนเนี้ยมันจะสามสิบอยู่แล้วมันเอวยี่สิบแปดแล้วอ่ะพี่ก็คือแบบอุ้ยมันใหญ่มากมันใหญ่จนแบบรับไม่ได้แล้วคือผู้จัดค่ะเริ่มแบบ
เออ เออเยอะนะเออ ค่ะ อยากจะจีบเขาไปเลยเหรอเริ่มไม่เรียกอ๋อ
เริ่มไม่เรียก <laughs> เริ่มไม่เรียกแล้ว
เริ่มเครียดงานเริ่มหาย
เออฉันจะได้บทอื่นแล้ว
ไม่
เออ
ไม่ได้ว่าเริ่มไม่เรียกไม่เรียกมา
ไม่เรียก
ไม่เรียก
เลย
มาตั้งนานแล้ว
เลย ถือว่าหายไปเลย
ไม่เรียก
เออทุกคนก็บอกอ้าวทำไมนักแสดงค่ายนี้หายไป
หายไปเลย
หายไปเลย
หนึ่งคนหายไปหายไปแปลงร่าง
หายไปเลย อ่ะแล้วก็บอกในช่วงในช่วงของการประกวดเนี่ยคือเริ่มต้นที่เข้ามาประกวดมีประมาณร้อยกว่าคนเลยคิดว่าเราผ่านคัดเลือกมาได้ไงตั้งแต่เข้ารอบก่อน
กำลังกำลัง คือเราตั้งใจเราตั้งใจมากเพราะว่าในสองอาทิตย์เราเราจะต้องลงประมาณสามกิโลค่ะเพราะเฉลี่ยอาทิตย์ละหนึ่งกิโล
อืม อ๋อ อ่า
อืม
อ่าเราก็เลยแบบ challenge ตัวเอง
เขาเขามีคอร์สมีอะไรให้เราทำยังไงบ้างคะ
ก็ในทุกๆครั้งที่เข้ารอบไปเขาก็จะมีให้ให้ทำคอร์สต่างๆที่อยู่
อืม ค่ะ
อืม
อ๋อกระชงกระชับอะไรว่าไปอ่า
ในสปาชาใช่ได้ด้วย
อ๋อ
อืมด้วยเครื่อง
เครื่อง แล้วก็มีโภชนาการที่แบบว่าคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับ
อ๋อ
อ๋อ
เรื่องของการรับประทานอาหารแล้วก็คอยคุมมีผู้ดูแล
คู่กันไป
คอย
ก็คือ
ด้วย
เช็ค
พูดง่ายเป็นการเข้าคอร์สของ SpaShar เลย
ใช่
อ๋อหู
โอ้เป็น
เป็นการเข้าคอร์สของ
ดีนะ
ประหนึ่งพรีเซนเตอร์เลยเนาะอย่างเงี้ย
สปาชา ใช่
เออ
ก็คือเขาหาคนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่ดูเป็นเป็นคนจริงๆ
อืม
อืม
แล้วลดได้จริงๆอย่าง
อืม
อ่าอ่าอ่าเข้าใจได้ไม่ได้แบบดูเป็นโมเดลจ้ะอันนี้คนที่เข้ารอบมาตอนช่วงประกวดนี่
เงี้ยค่ะ ใช่ ใช่
range ประมาณกี่คน
เอ่อตอนที่เข้ารอบมาเขาจะเหลือ top สิบค่ะคือสิบคนสิบคน
แล้วสิบเลย
อ๋อ
สุดท้าย
แปลว่าใครเลยอ๋อตอนแรกนึกว่าทำเหมือนเป็นเรียลลิตี้ไง
สมัครกี่คนคะ ครั้งแรกพอทราบไหม
ร้อยกว่าคน
ร้อยกว่าคน
ไอ้
อาจจะ
ประมาณร้อย
เหรอ
เยอะกว่านั้นแล้วมาคัดร้อยกว่าคนไง
ห้าสิบอ่าแล้วเหลือร้อยคน
โอ
อ๋อ้คือพูดง่ายว่าใบสมัคร
แต่จากทั่วประเทศ
อืม
มาดูโปรไฟล์เสร็จปั๊บคัดเหลือร้อยคนเพื่อมาแข่ง
ใช่
พอแข่งเสร็จเหลือสิบ
อ่า
เหลือสิบใช่
เหลือสิบ ที่จะต้อง
เข้ามาเหลือสิบเท่านั้นที่ทำได้กัน
เก่งว่ะ
ที่ทำได้แปลว่าสิบคนนี้จะต้องตั้งใจมากๆดิ
ใช่ ก็มีคนที่ลดได้ยี่สิบสามกิโล
ห
โอ้โ
อื
ูย
ห
ม
ได้ที่หนึ่งเลยไหมคะ ยี่สิบสามโลเนี่ย
เอ่อน้องน้องยังอยู่ยังยังยังเป็นไซส์อยู่ยังไม่ได้ที่หนึ่งค่ะยังเป็นไซส์ที่แบบว่าเขาลดจากร้อยกิโลมาเหลือแปดสิบ
อ๋อ อ๋อก็ยังอวบ
อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ก็เยอะนะ
อยู่
ก็ยังก็ยังดูภาพรวมยังดู
ก็ยังก็ยังไซส์เออ
เออ
เป็นไซส์ที่แบบเป็นไซส์เอ็กซ์
อ่าไซส์ใหญ่อยู่
แอลอยู่อ่า
อ๋อก็ต้อง
อ๋อ
ใช่
พยายามต่อไปเนาะ
ค่ะ
อ่ะเราไปชูดูภาพวิดีโอในช่วงประกวดว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเราค่อยเล่าเรื่องอีกทีหนึงไปดูภาพกันเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่คือที่เวทีค่ะ
นี่คือ
ใช่
อ๋อก็เดินเหมือนโมเดลเลยสวยอ่ะ
อันนี้คือตอนที่เดิน ก็คือรอบสุดท้ายก็คือเดินเลย
ฉ่ำเลย อ๋อเดินเลยอ๋อเดินโปรโมทเลย
เดินให้เป็นตัวเองที่สุดใช
อ๋อให้แบบ change ฉัน
่
change แล้วอะไรแบบนี้
ใช่
เอ
อ่าเข้าใจเออ
ฉัน
อ
สวยเลย
เป็นคนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่าแล้วตำแหน่งนี้เธอได้แต่ใดมาก็เพราะเธอแซ่บนี่เอง
นี่เดินนี่กวาดเท้าแทบจะ
<laughs>
<laughs> กวาดไปข้างเวทีเขาเลย
มีจริตนางงามนางงามเก่า
ป๊อปปูล่าโหวต
เออ
เออ
เออค่ะ
ก็ตอนแรก
ไอ้ดูไม่ออกคนไหนของผู้เข้าประกวด
<laughs> ก็อันอันนี้คือคนที่เข้ารอบทุกคนค่ะทุกคนคือลดน้ำหนักได้แบบสิบกิโล
ใส่ชุด เข้ารอบหมดเลยอ๋อ
up ทุกคนค่ะ
โอ้โห
อื
ใช่
มมีความพยายาม
ก็คือจริงๆจริงๆสิบคนเนี่ยเหมือนเหมือนเขาชนะแล้วชนะใจตัวเองชนะอ่าชนะ
อือหือ
challenge นี้
ครับ
ที่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าทุกคนเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้น
โอ้โหแม่เห็นข้างหลังนี่ตัวเลขศูนย์เยอะเหมือนกันเนาะ
การประกวดได้
เออ
<laughs> อ่ะก็
จะได้เป็นเอ่อของมูลค่า
มูลค่าอ่ะแล้วก็มี
เป็นคอร์ส
ของการไปทำ
คอร์สทำต่างๆด้วย
ใช่
โหได้ตั้งคอร์ส
ก็เยอะนะ
ก็สามารถเปลี่ยนร่าง
สามแสนห้า
ก็เยอะนะเยอะนะ
ใช
เท่ากับว่า
่
หลังจากนี้ไปก็จะเจอน้องเอมม่าที่แบบหุ่นเพรียวยิ่งกว่านี้อีก
ตาม ใช่
กลับมาแล้วเพราะนี่เขาตั้งใจแล้วต้องบอกแสดงความยินดีอีกรอบด้วยที่แบบว่าได้
โอ้โห
Popular Vote มาแปลว่าคนชื่น
ค่ะ
อืม
ชอบเยอะ
ค่ะ
นะแล้วช่วงนั้นมีการทำคอนเทนต์เพื่อหาคะแนนตัวเองไหม
ก็มีการทำคอนเทนต์ว่าเราไปทำอะไรมาแล้วก็ทำลงใน
อืม อ่า
TikTok แล้วก็จะมีพวก เอฟ ซี แฟนคลับเราเก่าๆที่เขาเคยติดตามเราตั้งแต่สมัยมหามงคลฟิล์ม
อ๋อ แปลว่า
เออ
เออ
ยูกำลังจะบอกว่าก่อนหน้านี้คือพอเราทำเสร็จปุ๊บแล้วมันยังไม่คือทำด้วยตัวเองมันยังไม่แบบว่าตอบโจทย์
ใช่ ค่ะ ใช่
ก็เลยแบบว่ามาใช้ตัวช่วยในเรื่องของสปาชานั่นเองแหม
อืม ใช่ค่ะเป็นทรีทเมนต์
อยากจะ ฝากเชิญชวนสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเอ้ยฉันลดตัวเองไม่ลงแล้ว
ค่ะ
ให้เชิญชวนมาทำสปาชา
เอ่อก็อยากให้ลองเข้าไปนะคะเพราะว่าทางที่สปาชาเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของโภชนาการแล้วเราสามารถโภชนาการแบบออนไลน์ได้
อืม ครับ
แล้วก็ติดตามผลแบบออนไลน์ได้หรือเข้าไปทำพวกเครื่องทรีทเมนต์ได้เลยทั้งหมดเลยก็คือสามารถลดได้ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งถึงสองนิ้วเลยเหมือนเปลี่ยนไซส์ได้เลย
อืมอ๋อ หนึ่งสองนิ้วเลย
อ
ถ้าทำแบบ
อ๋อ
ืม
ถ้าทำแบบว่าสม่ำเสมอก็คือแบบสามารถเปลี่ยนได้เลยอะค่ะ
ครับ แล้วก็สปาชานี่เราอยู่คู่คนไทยมานานมาก
ใช่นานมากยี่สิบสี่ปีค่ะ
คือหลายสาขามาก หลายสาขามาก
ใช่
นะแล้วก็เขาเรียกว่าอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเข้าไปทำที่คลินิกแล้วทันสมัยมากๆเลยนะ
ทันสมัยมาก ตอนนี้ก็จะมีเครื่องใหม่ๆที่แบบเฮ้ย
อ่าเป็นนวัตกรรมอะเนาะเออชื่นชอบอะไรมากที่สุดพอเราทำ
เออใช่ค่ะ ชื่นชอบตัวที่เป็นแบบ M Sculpt ก็คือตัวที่สร้างซิกแพค
อ่า อ่าฮะ
คือทำหนึ่งครั้งเท่ากับเหมือนเราซิทอัพสามหมื่นครั้ง ใช่
ไอ้ที่บอกว่า จำจำเออคันไหมคันแล้วเจ็บไหมตอนจังหวะทำ
ใช่ มันก็จะ มันมันเป็นเหมือนแม่เหล็กอะค่ะแล้วเหมือนสั่นเป็นเหมือนสั่นแบบสั่นแรงมาก
อ่าอ่า สั่นแรงมาก
อืม
ใช่ก็เหมือนเราก็จะเมื่อยอะรู้สึกเมื่อยก็เหมือนซิทอัพเลยดีกว่าซิทอัพคือ
ทำให้เราเก่งเลยเหรอถ้าถ้าส่งคนนี้ไปได้ไหม
นอนแล้วตื่นขึ้นมานะ ได้ได้อยู่นะ
ได้นะ
<laughs> ได้อยู่นะ
เออ อันนี้อันนี้อันนี้สบายถ้าทำได้ไหม
เขาจะยอมเขาจะยอมไหม
เออเขาจะหยอกเขากลัวเจ็บ
เขาเขารักษาร่างนี้มานานมากเขาจะยอมไหม
นู่นนี่เหยียบเท้าก็เจ็บนู่นนี่ก็เจ็บจิ้มนู่นก็เจ็บ
แต่สปาสปาชาไม่ได้ศัลยกรรมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ศัลยกรรม
ไม่ใช่ศัลยกรรมเขาเรียกว่าดูแลเรื่องสุขภาพ healthy เออ
ไม่ใช่ศัลยกรรมเป็นเรื่องของใช่เพราะว่าเป็นคอนเซปต์ที่บอกว่าสุขภาพดีดูดีได้ในทุกวัน
เออ
อ่า
เออเป็นเครื่องสั่นๆๆอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
สั่นสั่นอ๋อก็
ก็จะมีหลายอย่าง
แต่ว่าจะบอกว่า
ทำ
แต่จริงๆอ่ะของ
ตี
เซลลูไลท์อะไรเงี้ย
อย่างนี้มันอยู่ที่ใจนะนี่คือนี่เคยไปเข้าคอร์สอยู่แบรนด์หนึ่ง
เออ อืม
เข้าคอร์สสองแสน
แล้ว
สองกิโลยังไม่ได้เลย
เออมันอยู่ที่ใจต้อง
มันอยู่ที่ตัวเอง
อยู่ที่ใจเพราะ
ฝึกต้องมันต้องมันต้อง mindset
แล้วว่า
ว่าเราต้องคิดแล้ว
ดีด้วย
เขาว่าบังคับเรานะเขาโทรหาเราทุกเช้านะไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ดีนะคือเขาก็ดีเขาก็โทรหา
ว่าเราอยากทำ
ประหนึ่งเทรนเนอร์อย่างเงี้ย
ตอนเช้า
follow
ตาม
เอ
follow อ่า
อแล้วก็แล้วก็เสร็จแล้วว่าก็ตามให้ไปนวดตามให้ไปทำตามให้ขี้เกียจ
เออ
สุดท้ายก็บอกไม่เป็นไรน้องพี่ไม่ต้องตามพี่แล้วเดี๋ยวพี่เก็บไว้นวดหน้าเฉยแล้วกัน
เออเออ
อยู่ที่อยู่ที่ตัวเราด้วย
อยู่ที่ตัวเราด้วยใช่
เพราะว่าจะบอกว่าในรอบสุดท้ายทุกคนแบบทุกคนเหมือนแทบจะร้องไห้เพราะเขาเขาเหนื่อยเหมือนกันที่ที่ทำมาแล้วเขาก็ภูมิใจ
เขาก็อ๋อ อ๋อเออ
ต่อให้ไม่ได้รางวัลก็คือ top สิบเนี่ยคือทุกคนแบบประสบความสำเร็จแล้ว
เออ
ทุกคนได้ลดตามเป้าที่ตัวเองแบบตั้งใจ
เออ
ก็เยอะนะอันนี้อันนี้เราเป็นทั้งหมดยี่สิบ
ไว้แล้วเปลี่ยนใจ
จริงๆจะบอกคุ้มกว่ารางวัล
ลดไป
เยอะนะ
อีกนะลดไปสิบโลเนี่ย
ลดไป
สิบโล
โอ้
สิบสามกิโลอะ
ก็เยอะนะไม่แต่ลดตัวเองมันมันมันเดือนหนึ่ง
จากที่สตาร์ท
เออ
ก็ไม่ได้มันก็เครียดนะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วนี่สามเดือนเอง
เข้าใจเออ
เออ
สามเดือนโอ้ยเยอะนะ
สามเดือนสิบสามโล
ใช่
ก็คือมีการควบคุมอาหารตามโภชนาการที่เขาบอก
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยโอ้ดีนะเป็นโครงการที่ดีมากๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้าไป
มันเป็น ใช่
consult ที่สปาชาติแล้วเขามีโครงการแบบนี้ดูแลแบบเขามีคุณคุณหมอ
เออ
จะมีเป็นโภชนาการเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เป็นผู้เชี่ยวชาญโภชนาการอ่าคอยดูแล
โฆษณาจาร
ดีนะอันนี้ดีก็ได้แบบได้เมนูสุขภาพเข้าไปทานด้วย
ค่ะ
เออ
แล้ววันนี้ก็นี่อันนี้เขาเอาเอาเอา
เอารางวัล
รางวัลที่ได้รับเอามาฝากด้วยนะกับนี่เลยไม่พบเราแล้วตอนนี้โครงการหลังจากนี้ทำอะไรโครงการดีๆให้กับทางสปาชาบ้าง
เออ ใช่
ตอนนี้ก็จะแบบก็ก็คงติดอยู่ตามสปาชาเข้าไปก็คงได้เจอกันนะคะ
อ่า อ่าเหมือนประหนึ่งพรีเซนเตอร์
แล้วก็อาจจะมีออกอ่าจะมีออกอีเวนต์แล้วก็กำลังจะเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของสปาชาในปีปีนี้ค่ะ
งานต่างๆอีเวนต์ อ๋อโอ้
เอา
ในวันที่ยี่สิบสามนี้
เราต้องรอดูกันว่าใคร
ยี่สิบสามก็จะมีการจัดงานใหญ่ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะต้องบอกเลยคนนี้แซ่บมาก
สำหรับใคร
อ่า
อ่าปิดไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
คนนี้เพิ่งเป็นคุณแม่แล้วว่าแซ่บ
อ่า
เออ
มากค่ะ
อ่ะ นี่ก็เดี๋ยวจะกลับเข้ามาสู่วงการบันเทิงอ่ะตอนนี้ทำทำงานอะไรบ้างดีกว่า
เออ
ตอนนี้ก็จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วก็ทำเพลง
มีซิงเกิลด้วย ทำเพลงด้วย
ใช่ค่ะทำเพลง
ต้องร้องคู่กับคากิโนะและอ่ะร้องเลย เธอจะร้องก่อนหรือว่าให้เขาก่อน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเอาไป featuring ดีกว่า
อะไรเดีย จางจางจางน้องเคยเห็นจ้างหรือเปล่าได้ไหม
เออ
ได้อยู่นะได้อยู่นะแล้วนี่อันนี้ร้องเพลงเกี่ยวกับอะไรฮะ
อันนี้เป็นเป็นเพลงแบบว่าเพลงที่ทำชื่อเพลงจบบริบูรณ์
จบบริบูรณ์
เราจะพูดถึงเอ่อความรักที่แบบ
จบบริบูรณ์
มันแยกกันแบบความด้วยความเข้าใจว่า
อ่า
อ๋อ
มันหมดเวลาละ มันจบแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออโอ้โหน่าติดตามนะ
ต้องลองไปฟัง ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็คือเล่นช่องทางติดตามช่องทางไหนบ้างฮะ
ก็ตอนนี้ก็จะมีแบบ Facebook
อ่า
แล้วก็ ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะส่วน
เออ
YouTube ก็ไปหาเอาเองแล้วกัน
เออ
เออ
จะได้ไปหาเนาะ
นะเดี๋ยวก็ไปติดตาม
อ่าไม่ได้ฝากไว้จะได้ไปหา
ผลงาน
ค่ะ
ที่แบบว่าจะมาแบบเป็นแบบระลอกเลยแล้วก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวก็ต้องกลับมาเล่นละครเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ
เป็นละครของมหามงคลฟิล์มฝากเนื้อฝากตัวผู้จัดเลย
ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
เรียกหนูเถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออไม่เรียกไม่เรียกหนูนานแล้วหนูหนูกลับมาเหมือนร่างเดิมเลย
ไม่เรียกหนูเลย เลยเลยเอาร่างร่างทองกลับมาอีกรอบหนึ่งเรียกหน่อยละ
เออ
คือเราอะตอนนั้นเราก้ำกึ่ง
กันนะ อ่า
เราจะไปสุดเราก็ไม่สุดไงถ้าเราไปสุดเราก็คงได้รับอีกบทหนึ่งแล้วแต่ทีนี้เขาจะดึงมาเป็นนางเอกก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าไซส์ขนาดนี้นางเอกมันใหญ่ไป
เออ เออ อ่าฮะ
ไม่ได้แล้วอายุ
อ๋อ
อ่า
เกิน
เอออยู่เกิน
แต่ตอนนี้อายุเกิน
เดี๋ยวจะต้องมีงานละครดีๆ
เป็นแม่นางเอกเลยไหม
เออได้อยู่ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาในเรื่องของการดูแลสุขภาพดีๆแบบนี้อยากจะเอาตัวเองมาฝากกับสถาบันดีๆแบบนี้ในเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพแต่ที่สำคัญไม่เจ็บด้วย
ค่ะ ไม่เจ็บ
แล้วก็ไม่ได้ไปทำศัลยกรรมอะไรแบบผ่าตรงผ่าตัดใหญ่โตบางคนอาจกลัว
ใช่ ไม่อันตรายค่ะไม่อันตราย
บางคนแบบกลัวเหมือนคนนี้เขากลัวเข็ม
ค่ะ
นะเราก็กลัวสิ่งต่างๆ
หั่นออกไหม
หั่นออกอันนี้ต้องหั่นออกอันนี้ต้องหั่นออกเลยแต่วัน
หั่นออก
นี่นี่ที่นั่งมองนี่คือนั่งมองอยากผอมบ้างอะ
นี้ อยากบอกมาเออชีวิตหนึ่งเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวโครงการหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดันเดี๋ยวดันคนนี้
ไม่ แต่แต่ก่อนว่าแต่ก่อนคือสวยมากนะเมื่อประมาณสี่สิบห้าปีที่แล้ว
อยากกินข้าวว่ะ อยากกินข้าวใช่ไหมโอ้โหชมว่าสวยในวันเนี้ย
ทุก <laughs> ทุกวันนี้เออจะเลี้ยงข้าวจะเลี้ยงข้าวด้วยเออ
จะเลี้ยงข้าวเห็นเขาบอกเขาจะเลี้ยงข้าวกันก่อนเข้าเทปเขาบอกเขาจะเลี้ยงข้าวกันอ่า
เราจะเลี้ยงข้าวเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวกันก็วันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะสำหรับติดตามน้องแอมม่าในเอ่อในโซเชียลมีเดียต่างๆที่ขึ้นไว้แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาใช้บริการในส่วนของตัว
ค่ะ
SpaShar ก็สามารถที่จะเข้ามา consult ได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้หรือว่าใครอยากจะปรึกษาน้องแอมม่าส่วนตัวว่าเอ้ยดูแลตัวเองยังไงก่อนที่ไปทำบางคนที่ไม่พร้อมเรื่องเงินเนาะในเรื่องการทำต่างๆมากมาย
อ่า ได้เลยค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะมา consult direct ไปได้เขาตอบเขาตำรวจเขาว่าเขายินดีตอบเลย
ค่ะยินดี
หรือก็ติดตามในทุกช่องทางของ SpaShar เนาะ
ค่ะ
เราก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการติดตามในการเป็น Popular Vote แล้วก็เป็น brand am ในเรื่องของการโปรโมทต่างๆว่าคนอยากใส่ใจเรื่องสุขภาพก็มาฝากและมาฟังกันดูด้วยนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะน้องแอมม่านะครับสุรตีกามลนั่นเองขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้จะบอกว่าช่วงต่อไปเราจะมาพบเจอกับดาราแสนสวยของเรากับช่วง Star on Stage พักสักครู่เดียวครับ